กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Roblox นะครับใน CreaturesofSonaria นะครับก็ใน part นี้ผมก็จะฉลอง 100 sub เนาะก็คุณนากิเขาก็บอกให้ผมว่า100 sub สองทีเนี่ยก็อยากให้จัดกิจกรรมซะหน่อย ฉะนั้นก็คนที่ตามมาจาก Sonaria เยอะนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็จะทำการแจกเห็ดนะครับผมก็ประมาณ 15,000 เห็ดนะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับผมกติกาง่ายๆครับก็ขอให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมครับให้บอกความรู้สึกเกี่ยวกับ CreaturesofSonaria นะครับผมว่ามีความรู้สึกยังไงนะครับแบบว่าความรู้สึกที่เราได้มาเล่น CreaturesofSonaria เนาะสามารถเมนได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะใช้โปรแกรมสุ่มเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงก็กติกาเหมือนเดิมพิมพ์ความรู้สึกของในการเล่น CreaturesofSonaria พิมพ์ชื่อในเกมก็น่าจะ2อย่างอ่ะพิมพ์ชื่อในเกมก็คือพิมพ์ชื่อ ID ให้ผมไว้ add เนาะ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเป็นอีเวนต์สั้นๆแล้วก็ฝากเรื่อง Discord ด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างนะครับเอาไว้หาใครที่อยากแบบว่าอยากจะสร้าง community อะไรพวกนี้ผมทำไว้ให้เนาะก็ผมสร้าง Discord ไว้เสร็จแล้วแหละบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยแต่คลิปนี้ผมทำให้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ